สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราเอาดอยV1นะครับ อย่าลืมฝากเราก็แชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างไรการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ OKX นะEP ที่ 67 68 นะ พอร์ต 700 US นะ <laughs> เพิ่มจาก100เป็น700นะ เกือบ2ปีแล้วพอร์ตนี้นะ ก็ Cat in the Dog World นะเหรียญมีนเชน Solana นะ จะย่อ MEW ทำเงินตามเทรน 2 วันเนี่ยกำไร 180% ก็อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเกิดจากแบบ กระแสเทรนนะผมก็ชอบท่อง CoinMarketCap นะ เหรียญตัวไหนที่มันเป็นเหรียญเทรนมันก็จะขึ้นมานะ วันนี้ก็นี่นะ เหรียญตัวนี้เนี่ยก็บอกตรงว่ามาประมาณสักเดือนมีนาหรือเปล่าไม่มั่นใจประมาณมีนาปลายมีนาไม่เมษานะ ขึ้นจาก 0.002 นะทะยานมากเลยนะ ตอนนั้นก็มีข่าวเข้าหลายกระดานเทรด ตอนนี้ก็มีเข้าหลายกระดานเทรดอยู่นะ ก็เข้ามาตอนนั้นก็ราคาสูงพอสมควรนะ แล้วก็ร่วงลงไปนะ แล้วก็เห็นปุ๊บเห็นสภาพตอนขึ้นมาแถวๆนี้นะ ก็เริ่มเห็นแล้วนะ แต่ว่าผมเข้าไปซื้อจริงๆตัวนี้ก็จะแถว เนี่ยแถว 57 นะ เนี่ยตามภาพนะ นี่ก็เข้าซื้อแถว เนี่ย 0.0053 ก็คิดว่าเอ๊ะมันจะได้หรือเปล่า ลองดูแล้วกันนะ ก็ปุ๊บพอ2วันผ่านไปกระแสเมื่อคืนก็เริ่มขายนะ เมื่อคืนผมขายแถว 0.0068 นะ ก็เสียใจมากเลยนะ มันพุ่งแต่ว่าเอ๊ะขายไปเถอะนะ 2วันนี่ก็ทำเงินได้ประมาณ 180% ตอนเข้าซื้อเนี่ยก็ ไม่เห็นดีกว่านะ วันที่7นะ วันที่7นี่วันที่20นะ เวลา 24 นาฬิกาไอ้ 4 ทุ่มเอาพูดมั่วแล้ว <laughs> 4 ทุ่ม 33 นะฮะ ตอนซื้อนี่เป็นซื้อสปอตนะฮะ 0.00535 นะ จำนวน 1,324 นะฮะ มูลค่า 7 US นั่นเองตอนขายนะก็ อีก 2 วันผ่านมานะ วันที่ 22 เวลาเที่ยงคืน 0.0188 นะ ก็ขายก็ 0.068 นะ ก็ 19 ดอลลาร์นะ ก็อันนี้ก็เปิด margin ไว้ก็กำไรอยู่ประมาณ 180% นะตัวนี้นะ ตัวนี้นะ โอ้แล้วก็ให้มันหมุนก่อน <laughs> จริงๆว่าเมื่อคืนก็เทขาย 2 ตัวนะ เทขายตัว นี่นะเหรียญแคทนะ กับ จริงไม่ใช่เหรียญตรงนี้ดิ นี่ เมื่อคืนขาย2ตัวนะนี่ทำกำไรเหรียญ CAT นี่แต่ในนี้มันโชว์ 60% เพราะว่าเราปรับ margin เพิ่มขึ้นมานะ ขาย2ตัวนี่ตัวเหรียญ CAT กับเหรียญ ลิงก์รู้สึกจะได้กำไรสัก6ดอลลาร์มั้ง6ดอลลาร์ก็ลงทุนไป14นะก็ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์30อันนี้ก็ได้ 180% ตัวนี้ลงทุนไป7ดอลลาร์นะนี่นะ ตามภาพนะ นี่ เหรียญ ไม่ใช่นี่ ปุ๊บนี่ นี่ปุ๊บนี่ซื้อนี่ spot นี่ 0.0053 นะมูลค่า7 US นะนี่ วันที่20 4 ทุ่มครึ่งนะฮะแล้วก็ขายเมื่อคืนนี่ นี่ไง มีเป็น ยกเลิกก่อนยกเลิกไอ้นี่ขึ้นกำไร 60% ยกเลิก เสียค่าฟรีค่าธรรมเนียมนะยกเลิกปุ๊บ แล้วก็มาขาย spot เหรียญแมวนะ9ดอลลาร์เนี่ยก็กำไรประมาณ 180% อันนี้ก็ ยกเลิกเหมือนกันตัวนี้ก็ลงทุนไป14นะรู้สึก14ก็ได้19ก็โอเคได้ประมาณ5รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ถือว่าเป็น กำไรทำเงินทำเทรนนะฮะเพื่อให้พลาดก็ต้องหาความรู้รอบตัวนะก็จะประมาณนี้นะขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะเหมือนขุดคริปโตนะ ลงทะเบียนวันนี้รับ10 US นะไปซื้อกำลังขุดได้เลยนะ DigiMiner Cloud Mining นะฮะ ไปซื้อกำลังขุดสร้างรายได้เว็บเทรดคริปโตอันดับ1ของโลกเว็บเทรดคริปโตอันดับ2ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย